สวัสดีค่ะ มือบอน Channel by รองอัญคลิปนี้นะคะ รองอัญก็มีต้นยางอินเดียนะคะ ชนิดต่างๆที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยางอินเดียหรือต้นยางลบนี่นะคะ ก็ ถือว่าเป็นไม้ฟอกอากาศอันนึงที่ค่อนข้างยอดฮิตนะคะ เมื่อปีที่แล้ว หรือในขณะนี้ทุกไลฟ์ก็ยังมีการตามหาตามซื้อกันอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นไม้ที่ ปลูกง่ายเนาะ แล้วก็อดทนแล้วก็สวย นอกจากจะฟอกอากาศแล้วก็ยังช่วยดักจับฝุ่นด้วยนะคะ ชนิดแรกของต้นยางลบหรือว่ายางอินเดียนะคะ ก็ที่รองอัญมีนะคะ ต้นที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นยางอินเดียเขียวนะคะ ก็จะเป็นใบเขียวแบบนี้เลยนะคะ กระดูกด้านหลังก็เป็นสีแดงนะคะ ในใบที่เพิ่งเกิดมานะคะ ยางอินเดียด่างชมพูนะคะ กระดูกใบก็เป็นสีชมพู หลังใบออกสีชมพู กระดูก แดงนะคะ ในใบที่สุกแก่ก็สีก็จะจืดจางลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆดูก้านใบเขาก็จะมีสีชมพู นี่คือยางอินเดีย ด่าง ชมพูนะคะ สำหรับต้นนี้เป็นยางอินเดียด่างเหลืองนะคะ ยางอินเดียด่างเหลือง กระดูกจะมีสีขาวนะคะ แล้วพื้นก็จะพื้นตรงกลางก็จะมีเขียว ขอบขอบก็จะเป็นเหลืองนะคะ อย่างใบนี้จะเห็นได้ชัด ต้นนี้เป็นยางอินเดียด่างขาวนะคะ ขณะที่เป็นยอดอ่อนเขาก็จะดูเหมือนเป็นสีเหลือง เมื่อไหร่ที่ใบแก่นะคะ เขาก็จะมี ด่าง เป็นสีค่อนข้างจะขาวนะคะ กระดูก ส่วนใหญ่ก็จะแดงนะคะ ก้านใบก็แดง อันนี้ก็บางคนก็จะบอกว่าอันนี้คือด่างสามสีนะคะ ก็จะมีสีเทา สีเขียวแล้วก็ด่างขาวที่ขอบด้วยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นด่างขาวอีกแบบหนึ่งนะคะ คือกระดูกของต้นนี้ จะไม่แดงนะคะ ใบที่เกิดใหม่ก็จะ ก็จะไม่แดง กระดูกก็จะขาวนะคะ ด้านหลังกระดูกถึงจะแดงนะคะ สำหรับต้นนี้ก็เป็นยางอินเดียดำนะคะ ยางอินเดียดำนะคะ กระดูกใบสีแดง ด้านหลังก็เป็นสีแดงนะคะ ยางอินเดียค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายนะคะ ชอบอยู่กลางแจ้ง ถ้าอยู่ในบ้านนานเกินไปก็ต้องเอาออกมาตากแดดบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นใบเขาจะร่วง หรือถ้าเขาอยู่ในกลางแจ้ง เพื่อนๆก็ต้องหมั่นสังเกตดูว่าระบบรากเขาแข็งแรงไหมนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาก็อาจจะใบไหม้ได้นะคะ ยางอินเดียด่างเหลืองต้นนี้นะคะ รองอันเอาเขาออกมาอยู่กลางแจ้งนะคะ ก็เลยทำให้ใบเขาไหม้แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ต้องการจะเอาเขาออกมาไว้กลางแจ้ง ต้องดูเขาด้วยว่าระบบรากเขาแข็งแรงหรือยัง ความชุ่มชื้นที่กระถางมีไหมนะคะ ถ้าเอามาตั้งเลยก็จะทำให้เป็นใบไหม้แบบนี้นะคะ ยางอินเดียก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการไม้ฟอกอากาศราคาถูก ดูแลง่ายและขยายจำนวน ได้ง่ายๆนะคะสำหรับคลิปนี้รองอันก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆจากรองอันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ